เกิดท้ายเรือ
เจอบ้านเล็ก
ส่งปั่นให้ใส่เดือ
ได้เบย
หมาวิ่งไปแล้ว เกิดแบบไม่มีเครื่องท้ายเรือเนี่ย
พี่เกิดไหนนะท้ายเรือเหรอ
ใช่ไม่มีเครื่อง
ต้องไปปั่นบนเรือไปปั่นบนเรือได้เลย
ไม่มาอยู่ข้างประตูประตูเหมืองอะอ้าวเกชามา ใจเย็นด้วย อย่างนี้โดนแน่นอน เออโอ้ช็อตนี้โอ้โหเมื่อกี้คือมันอะไรกันครับช็อตเมื่อกี้ จดหมายถึงแล้วใช่ไหม
ใช่
ตีไม้หนึ่งที ติดติดเลยไม่รู้ โอ้แม่งติด เสียเลยครับผม ติดอะไรก็ไม่รู้ฮะทำให้ระยะห่างเกชาไม่พ้น เศร้าเลย ยี่ห้าดาวครับผมลาเพลขอบคุณครับ เล่นจัดติดเฉย จริงผมต้องได้ยาวๆแหละเมื่อกี้ จริงๆได้ยาวแหละแต่ว่าแบบอยู่ๆก็พับไม้แล้วเกชาก็บิงทะลุ เอาแล้วตีไม่โดนเลย ตีโดนนะอิฟ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก frame rate ร่วง frame rate ร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวไอโฟนสิบสอง ไปหมาไม่กัดอ้าวโดนหมากัด slow หนืด เฮ้ย frame rate ร่วงเฉยครับ เดือดแล้วเดือดแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้วเกชะ เออ เออปล่อยหมาปล่อยหมาหมาไปกัดมันอืม เอ้ยสโลยันหมาไม่ใช่ เอ้ยบัวจะส่งบัวจะส่งหมา ล้มเลย
เครื่องเตรียม
ส่งปั่นไปให้ใส่ โอ้บัวจะส่งหมาด้วยเอ๋ยล้มเลย เครื่องเท่าไหร่แล้วเตรียมเหรอ
ใช่
ไม่น่าส่งหมาเลย ไม่ส่งหมาได้ยาวๆพอส่งหมาแล้วจอมันขึ้นมาบัง ปลาผีเสื้อวะ บินบินไหม แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งนะขอลากออกกัน อืมจุดเลย อืม
เปิดประตูเหมืองนะ
อ้าวมันว้าไปประตูเหมือง
อ้าว
ตื้อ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 ไปรษณีย์จูเกชาใหม่โหดจัด เอาหมาไปกัดแล้วมันแบบว่า ไอ้นี่เลย ส่งให้ใครดีวะเนี่ย
ตอนนี้อยู่ประตูเหมืองกันหมดเลยยกเว้น แม่มดสาว
แล้วเกชาอยู่ประตูเหมืองวะ
ไม่อยู่
แย่ละมันไปประตูแล้วก็พวกชัวร์ เจอท่อแล้ว เอาแม่มดสาวโดนเหรอ แม่มดสาวโดน มาช่วยกันได้ปะเนี่ย
ได้นะก็ใกล้ประตูอยู่ มันมันบิงมาตรงประตู มันจะไล่ออก
แม่มดสาวต้อง ท่อก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ เอาไหนอ๋อไซโดนนายยิบช่วยได้ไหมเนี่ย มันยังอยู่กับนายยิบปะอ๋อตีนายยิบตีนายยิบ
อยู่ตรงหน้าประตู
อุ้ยมันมาแล้วอะ สวยละ คิดว่าถึงประตูไหม
ไม่ถึง
ไป ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว ดึงเลยเออวิ่งยาววิ่งยาว เอ็ม ดี โอ
ต้องถึงแล้ว
ต้องถึงต้องถึงยี่สิบวิ ตื้อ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 
เฮ้ยเขาว่าถึงถึงถึง
ต้องถึงต้องถึงแกอย่ามาวิ่งไวไปแล้ว ต้องถึงต้องถึง เออไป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 ตื้อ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 เออรอดสิ
ถึงเย่
เจ้าเกอิชาอยู่แถวหาด
อยู่บ้านเล็ก
มีคนอยู่บนเรือไหม เฮ้ยตึกตักแล้ว เกอิชา สวยจัดเลยครับเจอเกอิชาเนี่ย โอ้ยแล้วทิ้งหุ่นไว้ เฮ้ยโดนดักไปดักมาแม่งเลย โอ้ยชิบหายชิบหายจริงอันนี้ ไม่ได้ ตายโอ้ยเจอเกชาไม่เจอที่ไหนมาเจอตรง จุดวิ่งแบบโล่งๆอ่ะแล้วหุ่นยนต์แม่งไม่ไม่ไม่ได้วางเลยฮะ เออ ผีเกิดบนเรือมาแล้วผมวิ่งไปบนเรือ วิ่งไปหาผีเองไม่ได้แบบ ไม่ได้เล่นได้เจอจุดเกิดอย่างนี้นาน เป็นอะไรที่น่าเกลียดมาก วิ่งไปหาผีไม่มีที่จูกโล่งๆหุ่นยนต์ตายฟรีไปวางตรงริมผาอีกแม่ง ทำให้มันตีเบิ้ลได้เลย ตอนนี้ทุกคนกำลังวิ่งแห่กันมาช่วย หรือเปล่า มันจะตีเบิ้ลแต่มันจะวิ่งมาที่เก้าอี้ ตีเก้าอี้สวย อย่างนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะอยู่กันสองคนอะ แยกกันแยกกัน เออ วินแนน ตีว้าวว่ะ ตีว้าวแล้วบวชหญิง
พี่เออยู่ไหนอะ
อยู่กำลังวิ่งไปบ้านเล็ก
มามามาเขาอยู่บ้านเล็ก
ไม่ได้แล้วต้องต้องเล่นตรงนี้นะผีมันมา เอาเอาเอาบิงไปไหน อย่าให้ผมได้เข้าไม้ครับ อ้าวบิงไปไหนก็ไม่รู้ เอาเกชายืนนิ่งเลยเก เกชาเศร้า คือต้นเกมคือเกชาได้เปรียบไงพอโดนจู๊บวนอย่างนี้คือเรียบร้อยเลยฮะ เรียบร้อย ยืนนิ่งปลงเลยแบบว่าเซ็งจับไว้แล้วที ปั่นยาวๆเลย
จุดได้เลยปะ
จุดได้เลย
โอเค
เกชาเศร้า แบบจับไม่ได้ปุ๊บยืนนิ่งเลยตอนแรกแบบมาอย่างโหดคือผมจะตายอยู่แล้วอ่ะ แบบดีนะที่แบบวนไม้ได้ ผียอมเพแบบว่าใช้เวลาในการจับนานกันมันก็เลยแบบ ยืนนิ่งเลย รอดสี่เลย